ถ้าลูกเมียยังไม่กลับ ฉลองจะหลับตาตาย หลายปีผ่านไป ก็คิดแต่ถึงลูกถึงเมีย ไม่รู้ว่าจะเป็นตายร้ายดีอย่างไรบ้าง
ขอเดชะทรงได้โปรดอาญาโทษมิพ้นเกล้า บัดนี้ก็หม่อมฉัน เล็งเห็นว่า ชาวประชาราษฎรนั้น อยู่อย่างลำบาก พระองค์ท่าน แต่อันนั้นก็ไม่ใช่ความหมาย ความหมายตอนนี้ก็คือ องค์กษัตริย์ ฟารัน กำลังยกทัพมาประชิดติดหน้าด่านแล้วพระเจ้าค่ะ
องค์ฟ้าลั่นอีกแล้วเหรอ นี่มันยังทำลายชีวิต ของเราไม่พออย่างนั้นเหรอ
เขาตามจองล้างจองผลาญด้วยพระองค์พระเจ้าค่ะ
เอาสิวะ ในเมื่อมันไม่เลิก กูก็จะขอสู้ตายกับมัน
พระเจ้าค่ะ
ยกกองทัพไป
ไป ยกทัพแทนฝ่าพระบาท คุ้มกันฝ่าพระบาทไว้ด้วย
ใครกันหรือ ชื่อเทวฤทธิ์ วันนี้กูคิด เข็นฆ่า คำสั่งสมเด็จ พระบิดา ช่วยเผย เอ่ยมารับเหมา อย่านั่งเฉยช่วยเอ่ยชื่อ
พระองค์อย่ายอมพระเจ้าค่ะ
ทำไมวะเนี่ยกู
ทำไมเหรอพระเจ้าค่ะ
เจอแต่คนหาเรื่องทั้งโลก
ใครคือเทวฤทธิ์ ตอบข้าบัดเดี๋ยวนี้
เรานี่ลือ ชาวลิต
ฮะไอ้บัดซบ มึงน่ะหรือไอ้เทวฤทธิ์ฆ่าแม่กู
ให้เขาปั่นหัวเล่นเยียงจิ้งหรีด มันกล่าวเท็จ เป็นนิด มันกล่าวเท็จเป็นนิดน้ำเน่า ไอ้ฟ้าลั่น มันเลวร้าย ลูกเมียนั้นไม่เคยมี ควรใช้สติ คิดบ้างสิ ใช่จะกดขี่ใครเขา
แม่กูลารับ ดับโลก ไอ้คนนรก โหดร้าย มึงไรลา ฆ่าทำลาย แก้ตัวเหลวไหล ใจร้าว วันนี้กูร้อง ต่อรอง มันต้องจบลง เรื่องราว
คุ้มกันฝ่าพระบาทไว้ด้วย
ไอ้เทวริต กูจะล้างแค้นในพระมารดากู เอาสิเข้ามา
ฝ่าพระบาทก็หมอฉันจะคุ้มกันฝ่าพระบาทเองพระเจ้าค่ะ ฝ่าพระบาท คุ้มกันฝ่าพระบาท ฝ่าพระบาทระวังตัวด้วยพระเจ้าค่ะ
กูจะแก้แค้นมึงไอ้เทวริตมึงฆ่าพระมารดากู
มึงมันโง่ สิ้นคิดสิ้นดี องค์กษัตริย์ผู้เป็นพ่อเมืองมันมีลูกเมียที่ไหน
ไม่จริง วันนี้กูมา มาเพื่อเด็ดหัวมึงไอ้คนชั่ว
ฝ่าพระบาท ฝ่าพระบาท
สาริกา แหม ทำไม มีความสุขมากเหรอลอยหน้าลอยตา ไม่ได้เจียมตัวเองเลย
ไม่เพคะ หม่อมฉันสาริการู้ตัวดี ที่หม่อมฉัน มาอยู่ที่นี่ ในฐานะเมีย ของพระองค์ฟ้าน้อยอีกคนหนึ่ง ก็หวังว่าฟ้าหญิงจะเมตตาสาริกาด้วยนะเพคะ
ขอความเมตตาจากเมียหลวง บ้าหรือเปล่าฮะ สาริกา มึงมาทำกับฉันเกินไปแล้ว ฉันทนมามากแล้ว นับต่อไปนี้ ฉันจะไม่ทนอีกต่อไป วันนี้เจ้าพี่ไม่อยู่เพราะฉะนั้น ที่ที่มึงควรอยู่มันไม่ใช่ที่นี่ มึงมันเป็นแค่กา ก็ควรจะอยู่เยี่ยงกาเพราะฉะนั้นมาทางไหนมึงกลับไปทางนั้นเลยไป
ฟ้าหญิง ถ้าไม่สงสารสาริกา อย่างน้อยๆสาริกาก็ขอความเมตตาให้สงสารลูกที่อยู่ในท้อง ลูกในท้องของสาริกาก็เป็นสายเลือดของเจ้าพี่พระองค์ก็รักเจ้าพี่ไม่ใช่หรือเพคะ เมตตาหม่อมฉันกับลูกด้วยเถอะเพคะหัวอกลูกผู้หญิงด้วยกัน เมตตาด้วยเพคะ
นี่ แค่มึงคนเดียวน่ะ เจ้าพี่ยังไม่เคยมาหากูเลย และนับภาษาอะไรมึงมีลูกและเจ้าพี่จะลงมาหาเพราะฉะนั้น มึงจะมาขอความเมตตาให้มันเสียเวลาเลยที่นี่ไม่มีความเมตตาให้กับเมียน้อยอย่างมึง จะไปหรือไม่ไป
หม่อมฉันไปไม่ได้
กูบอกให้ออกไป
หม่อมฉันไปไม่ได้เพคะ
ไม่ไปอย่าหาว่ากูใจร้ายแล้วกัน
หัวอกลูกผู้หญิงด้วยกันแท้ๆ หม่อมฉันสาริกาขอร้องพระองค์ดีๆ แต่พระองค์กลับไม่เมตตา หม่อมฉันไม่ได้คิดจะสู้ แต่หม่อมฉันสาริกา จำเป็นที่ต้องปกป้องลูกตัวเอง
นี่มึงจะสู้กูเหรอ หมดปัญญาจะสาธยายคิดมาพาให้โมโห จะทำเป็นหญิงยาโส อารมณ์โมโห ห่วงหึง กูมีผัวเดียว เมียเดียว มึงอย่ามาเกี่ยวนะแก อย่าคิดมาสวนกระแส ศักดิ์ศรี มีแค่เพียงครึ่ง
ถ้าใคร ดีพร้อมยอมแพ้ ถ้าใครรังแก ไม่กลัว ขอสู้ ตายถวายหัว ก็ถือตัวเป็นหนึ่ง
เข้ามาสิ
อันสำเนียง สอภาษา กิริยา สอสกุล มองดูได้ ไม่สมดุล ศักดิ์ศรี สิ้นสูญรู้ซึ้ง
คุยว่าเก่งนักหรือน้อง เดี๋ยวจะ สนองเสนอ เราก็ คนจริง อยากเจอ วันนี้ตัวเธอต้องถึง
ฝ่ายหญิง
ถ้าหากไม่ลบ จะตบให้แหลก
ฝ่ายหญิง
เข้ามาสิ วันนี้ จะแหก หูดึง
ฝ่ายหญิง อย่า ฟ้าหญิง คนกำลังท้องกำลังไส้ทำได้ลงคอ ฟ้าหญิง เมตตากันบ้างเถอะเพคะ
มึงเองจากไหนเนี่ยเขามีแต่ตบนี่ต่อยกูเลยล่ะ
เกนี้หม่อมฉันไม่ได้ต่อย ลูกมันถีบ
กล้าใช่ไหมได้ เจอกัน
ฟ้าหญิง เมตตาหม่อมฉันสาริกาเถอะเพคะ อย่างน้อยๆเราก็เป็นเมียของพระองค์ทั้งสอง เมตตาหม่อมฉันเถอะเพคะอย่าเพคะช่วยด้วย ฟ้าน้อย ฟ้าหญิง ฟ้าน้อยช่วยด้วย ฟ้าหญิง
คอยดูแผนการของฉันให้ดี
พระบิดา
เป็นอย่างไรบ้างลูก
เสร็จสิ้นแล้วพระเจ้ากับคำสั่งที่พระองค์ท่าน ให้กม่อมฉันไปแก้แค้นไอ้เทวริต กม่อมฉันได้แก้แค้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว กม่อมฉันจะไปหาเมียรักสาริกาของกม่อมฉัน
ช้าก่อนลูก
พระบิดา
พ่อมันจะพูดยังไงกับเจ้าดี เอาอย่างนี้ละกัน เจ้าดูสิ่งสิ่งนี้ เจ้าคงจะรู้เอง
เปิดดูเลย
พระบิดาให้หม่อมฉันดูอะไรพระเจ้าค่ะ
เดี๋ยวจะภาพหางานต่อ
ฮะ สาริกา ไม่จริง
โอ้เป็นไรอ่ะ
มันเป็นความจริงฟ้าน้อย
เฮ้ย
สาริกาที่เจ้ารักนักหนา มีชู้ หนีตามผู้ชายไป ทิ้งไว้แต่เพียงจดหมาย ทำอย่างนี้ มันไม่รักลูกของพ่อจริง พ่อเตือนเจ้าแล้ว
กล่อมฉันไม่เชื่อ ว่าสาริกาจะเป็นคนแบบนี้ได้กล่อมฉันไม่เชื่อ
ต้องเชื่อฟ้าน้อย พ่อเป็นพ่อของเจ้า พ่อจะโกหกเจ้าเรื่องอะไร ดูสิว่าสาริกาอยู่หรือเปล่า ถ้าเจ้าอยากจะเห็นกับตา นางไม่อยู่แล้ว นางหนีตามผู้ชายไปแล้ว แล้วเจ้าแน่ใจอย่างไร ว่าเด็กในท้องอ่ะมันเป็นลูกของเจ้า มันอาจจะเป็นลูกของผู้ชายคนที่เป็นชู้กับนางก็ได้ จริงไหมลูก
ในเมื่อข้าเลี้ยงให้ดีแล้วดีไม่ได้ ก็จำเป็นต้องไกลจากกัน ไอ้มาฟังคำสั่งด้วยกู
พะยะค่ะ
มึงจงเร่งไปปั้นหุ่น ให้เหมือนสาริกาเท่าที่มึงจะทำได้
กี่วันพะยะค่ะ
กูให้เวลามึงไม่เกินสามวัน ถ้ามึงปั้นจนเสร็จ แล้วบอกกู กูจะชำระหุ่นสาริกา
พระองค์ สามวันมันจะไปทันอะไรแล้ว
อ้าว อันนี้ไม่ใช่เรื่องของกูแล้ว มันเป็นเรื่องของมึงตรงๆเลยไอ้เมิร์ฟลูกกูสั่งยังไงก็ไปทำอย่างนั้น
เอาเดือดร้อนกูอีกไอ้หมี
เป็นห่วงสาริกา ป่านนี้จะเป็นเช่นใดบ้างก็ไม่รู้ สาริกา
พี่เวชยัน
สาริกา สาริกา เกิดอะไรขึ้น สาริกาน้องพี่
พี่เวชยัน
ใครทำร้ายเองมา มันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้ยังไง
พี่เวชยัน นับตั้งแต่ที่พระองค์ฟ้าน้อยแยกกับหม่อมฉันสาริกา พระองค์ท่านแต่งงานใหม่ ปีเมียใหม่ชื่อว่ารัชนี สาริกายอมเป็นเมียเขาอีกคน แต่พอพระองค์ฟ้าน้อยไม่อยู่ ฝ่ายหญิงรัชนีก็คิดจะฆ่าฉันจะพี่
ฮะ อีรัชนี มันคิดจะฆ่าเองอย่างนั้นเหรอ
โอ้ย โอ้ย
พอรู้เรื่องให้เครื่องแค้นใจพี่ก็แสนขุนคอง สงสารน้อง สาริกาต้องถูกเขา ตามฆ่าข่มขี พวกมันมาสวม ใจสัตว์ เจอกูอีรัชนี อีรัชนี
พี่เวชยัน
มึงกับกูเห็นดีกัน
พี่เวชยัน พี่เวชยันกลับมาก่อน
อยากจะหัวเราะแบบภาษาเกาหลีใต้ <laughs> เล่นกับใครไม่เล่นอีสาลิกาฮะป่านนี้ไปตายอยู่ที่ไหนแล้วก็ไม่รู้ สะใจ
นี่
อารมณ์ดี
มานี่หน่อย
เรียกใคร
เรียก
อ่ะอ่ะเรียกใคร เรียกใครคะคุณ
เรียกคุณนั่นแหละ
เรียกฉันเหรอดีนะวันนี้อารมณ์ดี
เออ
ไปก็ได้ มีธุระอะไรจะถามไม่ทราบค่ะ
รู้จักคนที่ชื่อรัชนีหรือเปล่า
รัชนีทำไมรัชนีทำไม
เผอิญว่า อีกคนชื่อรัชนีเนี่ย มันถูกหวย มาในวันนี้ต้องการเอาเงินค่าหวย มาให้กับเขาพอจะรู้จักไหม
ถูกหวย เท่าไหร่
ก็ราวๆล้านสองล้านน่ะ
ล้านสองล้าน
ไม่รู้จักใช่ไหมถ้าไม่รู้จักข้าไปละ
เดี๋ยว ขอปรึกษากับตัวเองก่อน แข่งบุญแข่งวาสนาไม่แข่งกันไม่ได้จริงๆ <laughs> กำจัดอีสาลิกาไปได้แถมจะได้เงินอีกต่างหากอีรัชนีไหนไปเล่นหวยเนี่ยไม่สนฉันก็ชื่อรัชนีเหมือนกัน <laughs> มอมแมมรับเงินซะเลย <laughs>
ว่ายังไง
ไม่ต้องไปหาไกลค่ะ ไม่ต้องไปไหนเลย
หมายความว่าไง
หมายความว่าคนที่ยืนสวยโดดเด่นเป็นสง่าอยู่หน้าคุณฉันเองรัชนีตัวจริงเสียงจริง ตังมา เอาตังมา
เนี่ยเหรอ อีรัชนี
นั่นรอตัง
อีชาติชั่ว
อะไรเนี่ย
กูจะบอกให้มึงรู้เอาไว้ ว่ากูเว้ยเวชยันต์พี่ชายของสาริกาที่มึงไล่ฆ่าไปไง
พี่ชายสาริกา
ใช่
แล้วมาไหม อย่าบอกนะ ว่าจะมาแก้แค้นแทนน้องมึงอะฮะ
ทำไม ที่กูมากูก็ต้องมาแก้แค้นแทนน้องกูอยู่แล้ว
มึงกล้าตบหัวกูเหรอ
กูกล้ายิ่งกว่านี้อีก
ได้
มึงเอาสิ
มึงกล้ากูก็กล้า
กูมึงคิดว่ากูจะกลัวคนอย่างมึงเหรอ
แล้วมึงคิดกูจะกลัวคนอย่างมึงเหรอ
ก็มาสิวะ
ก็มาสิ ได้แม่ เจอกันวันนี้ถ้าใครอยากให้หนู ด่ากรและชานนท์ตบมือด้วยค่ะ มึงตายโก ว่ายายายานายหายันเดี๋ยวกูจับหัวมึงด้านช่วงล่าง
โอ้โห นี่จะเอาหัวกูไปยันช่วงล่างเลยเหรอ
ขอเสียงหน่อยแล้ว นี่ไม่มีพวกกูเลยเหรอ กูจะออกจากที่นี่ได้ไหมเนี่ย
เนี่ยนะเราชื่อรัชนี
ว่ายายายานะไอ้หายันเดี๋ยวกูจับหัวดันช่วงล่าง
ทำไมวะ
ให้ยืนก่อฟ้าตาฟาง น้ำลายเป็นยางตาหยี ชิชะ ไอ้ต่อหน่อกล้วย แล้วตบด้วยถ้วยใต้ท้อง
นี่มึงจะตบกูด้วยถ้วยเลยเหรอ
ให้หน้าไม่พื้นขึ้นพอง ปากมึงก็จะไหล
เฮ้ยเฮ้ย
อะไร
อีรัชนี
ทำไม
มึงพูดอะไรมึงจะด่าอะไรอ่ะมึงเกรงใจวัดวามั่ง
<laughs> ถ้าด่าแล้วไม่สนต้องด่าให้สุดๆ จะเปรียบมึงให้เหมือนหมู
ทำไม
และเอาหน้ามึงมาถูเตาทอง
โอ้โห
ไอ้คนอย่างนี้เฮ้ยไม่เกี่ยวข้องบอกกับพี่น้องคืนนี้
ทำไม
เจ้าเต่าไปตีให้หน้ามึงแตกคงไม่ได้แดกเต่ารัก
หน้ากูด้านเว้ย
แต่ชาติไอ้คนระยำ
กูเจอมาหมดแล้วเต่า
คิดจะมาจำกูที่นี่อะไรนะ
เล็กเต่าใหญ่อะ กูเจอมาหมดเต่าเล็กเต่าใหญ่หน้ากูไร้เทียมทานยิ่งกว่าสี ที โอ เอ กูไม่กลัวอยู่แล้วไอ้เต่าอย่างมึงเนี่ย
เน่กูเนี่ยเต่า ไม่ใช่เต่าดิตะภาพ คิดจะมาย่ำกูที่นี่ ชิชะไอ้ปาก
เอ้ย
ตะปก
นี่มึงกล้าเหรอ
แล้วกูตบเสร็จได้ครบตาคี
โอ้ย โอ้โหย จะตบกูได้ครกเหรอ
มึงแน่หรือเปล่ากล้าด่าหรือเปล่า พระเอกอย่างมึงอ่ะ
ได้ยินมันยั่วจะจับหัวผมไปยันจับหัวผมไปดันทวงล่าง
ทำไม
ถ้าเจอหัวบนมึงจะกระโจนเป็นบาง ถ้าเจอหัวล่างหูมึงจะลี่ จะตบกูด้วยถ้วยใต้ท้อง เดี๋ยวจะต้องร้องเสียงลั่น ถ้าเจอกูสวน ด้วยท่อนอควันถ้วยมึงจะต้องบานบูบี อีสุ่มห้าสุ่มหกโทอีคกแหกคงถูกตำมาจนแหลกปากเลอะ อีคกเก่าๆเหม็นข้าวเคอะขี้สนิมขึ้นเปอะดำปี
เดี๋ยว
เฮ้ย
หาย แค่ร้องกูก็แสบซวงแย่พออยู่แล้วแล้วจะมาเล่นลูกคออีก
ดู
ลูกคอไม่ต้องมา
อีคกตาคีขี้ขาตกไตทุนแม้แต่หมา มันยังไม่เคลียร์มันคงเหม็นข้าวมันจึงไม่เข้าไปเคลียร์คกมึงเหม็นเสียยิ่งกว่าขี้ กูเห็นคกตอนมึงถลกผ้าถุง อยากเอาสากเข้ากระทุ้งเจ็ดที มึงจะเก่งแค่ไหนวะ
มึงด่ากูเหรอ
เออ ทำไม
เห็นไหมคุณนายเจ้าขาดูมันมาด่ากันชัดๆสัญชาติไอ้คน
ทำไม ทำไม
คนสัตว์แหมมาอวดอำนาจกันที่นี่
ทำไม
กลางคืนก็หอนนารอนมึงก็เฮาละเกียรตินะกับพวกไอ้เราชิบหาย
เอ้ย
พาย
มึงชิบหายเบาๆก็ได้ไม่ต้องชิบหายขนาดนี้
กูเสียงแห้งก็งานนี้แหละ งานปีกกูออกทีครึ่งฉากฉากหนึ่งกูก็หายนอนแล้วพองานช่วยกูออกทั้งคืนเลย เอา
มามึงมีแรงมึงมา อีดัชนี
กูเหนื่อยแล้วเนี่ย
อี
ให้กูด่าก่อน เกลียดนักไอ้เราชิบหาย
ทำไม
ดูมึงมาด่าเฮ้ย มาว่ากูได้ช่างไม่เลยน้องพี่ จะเปรียบมึง ให้เหมือนมวย
ทำไม
มึงก็ต้องสวยกันแน่ๆไม่ทันถึงยกต้องบอกว่าแพ้แล้วไปนอนลมแพ้เป็นผี
กูมวยอยู่แล้ว ต้องซ้อมก่อน เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหมึงร้องเนี่ยไม่เกรงใจวัดวาอาราม
แล้วที่มึงอะ
มึงชอบเลยไปช่วงล่างตลอดนะมึงอะ
อะไรกูบอกมึงล้มแผ่เป็นผีช่วงล่างอะไรมึง
สงสัยเขาจะอดอยากสิท่า
ทำไม แน่นอน ไอตัวดำๆอยู่มุมแดงกูกลัวว่าแรงจะไม่พอ ประเดี๋ยวจะลองกันสิว่าอ๋ออะไรจะบอกว่าพอแล้วพี่ เดี๋ยวหัวกระดกยกธงแดงอะเดี๋ยวหัวกระดกยกธงแดง
เฮ้ย อะไรของมึง กูกระดกอยู่แล้วกระดกทั้งคืนอ่ะจะลองไหมล่ะ
อย่างมึงเหรอจะกระดกกูว่าหงอยว่ะ
<laughs> ไม่หงอยอ่ะถ้างัดมาหน้าแหกอ่ะบอกไว้ก่อน
เดี๋ยวหัวกระดกยกธงแดงแพ้กูก็เพราะแรงไม่ดี
จุดมึงดีนะ
ลง
เก่งเหรอ
มานอน
อะไรนะ
นะนะ มีปัญหาอะไรไหม
กูขึ้นว่าไงนะ <laughs> ไอ้ยังทนอดหมดอายมาเจออีไก่ตูดกว้าง
ไอ้ยันไอ้ยัน
อีตูดใหญ่ อีไก่ย่าง มึงอย่ามาขวางข่มขี กูไก่บ้านนอกขอบอกเล่า มึงมันแค่อีเหลาไก่ลง